สู้ๆเนาะ ส่งพลังบวกส่งกำลังใจค่ะส่ง mini heart ไม่ค่อยเป็นเน้นเอ่อเขาเรียกนะไม่เป็นเน้นคลิปยาวไง ไม่ค่อยเข้าใจไงแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเราต้องไปเน้นคลิปยาวหน่อย เก็บจานจ้าเก็บจานล้างจานค่ะล้างจาน เก็บจานจ้า มาทักทาย เดี๋ยวเรากินข้าวกันเนาะพี่น้อง มีซุป เมื่อคืนแกแสดงฝีมือ แต่เอาไปลงทางทางโปรไฟล์ส่วนตัวเนาะน้ำผึ้งสลุงอยู่เนาะ เก็บจานจ้าเก็บจานล้างจานค่ะล้างจาน เก็บจานจ้า กินข้าวกันเด้อจ้า <laughs> มาไลฟ์สดสั้นค่ะเอาลูกลูกเนี่ยเท่ากำปั้นนี่แหละ ได้มาสองลูกก็ห่อหนังสือพิมพ์ใส่ตู้ไว้เดี๋ยวจะตำอยู่ ทีมรู้เพราะว่าแบตใกล้หมดแล้วเนี่ย ตายแล้วไม่ได้ชาร์จแบตไป เดี๋ยวชาร์จอีกเครื่องจากพี่น้อง ไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกัน ที่ กินข้าวกันหรือยังเนาะ กินข้าวกันหรือยังจ้า ก็วันนี้อากาศดีค่ะเยอรมันอากาศดีเห็นไหมแดดออกแล้ว แต่มันมีคลิปที่ว่าถ่ายนั้นอยู่เดี๋ยวจะลงในในเพจนี่แหละ <laughs> เออ กินมีข้าวอยู่ อย่างนั้นก็เขาเรียกอะไรนะอย่างนั้นก็ต้องกินข้าวกันเนาะ <laughs> กินข้าวกันเด้อจ้ะ <laughs> มาไลฟ์สดสั้นค่ะเอาไม่ค่อยเป็นเน้นเอ่อเขาเรียกนะไม่เป็นเน้นคลิปยาวไง ไม่ค่อยเข้าใจไงแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเราต้องไปเน้นคลิปยาวหน่อย กินข้าวกินปลากันหรือยังจ้า ส่งกันบ้านกันเนาะลงโพสสั้น ลงโพสนิ่ง น้องกิฟแฟนเพจได้อะไรกินข้าวเนาะ มากินข้าวกับยายแนนเด้อ แดดออกลมแรงค่ะ ลมแรง เพื่อนๆส่งกันบ้านกันหรือยังจ้า อาทิตย์หนึ่งก็ล้างจานทีหนึ่งล้างจานทีหนึ่ง <laughs> ก็การไปติดตามเพื่อนกลับอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนเราต้องไปดูคลิปเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยไปมีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย แดดดีค่ะ วันนี้ว่าจะไป เขาเรียกอะไรนะไปหาถ่ายคลิปลงหน่อย <laughs> สถานพ่อบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นพวก พวกพวกเป็นหม้อพวกหม้ออะไรส่วนมากจะล้างมือเอา อันเปิดค่าการมองเห็นเนาะ <laughs> ล้างจานเนาะใช้เครื่องแล้วก็ปฏิเก็บ เก็บจานแล้วก็เก็บอันใส่ใหม่ สู้เด้อจ้าสู้สู้ <laughs> สามออยสิบห้าสิบหกออยแล้วแต่ลูกลูกลูกเล็กลูกใหญ่นี่นะ ตามราคา มีข้าวอยู่ อย่างนั้นก็เขาเรียกอะไรนะอย่างน้อยก็ต้องกินข้าวกันเนาะ แต่อย่างนั้นต้องกินข้าวด้วยไม่งั้นจะไม่อยู่ท้อง กินข้าวด้วยกันจ้า แต่บางคนก็ไม่ไม่มีวันหยุดเนาะบางคนก็ได้หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งเลย แล้วแต่ <coughs> ขอบคุณเอ่อยายน้องกิฟแฟนเพจน้อง น้องแก๊ป แต่ว่าอีกลูกมันจะเหิมแล้วนะแต่อีกลูกมันยังดิบอยู่ต้องเฝ้าตามก่อน ก่อนมันจะสุก ไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกัน เดี๋ยวนี้นะกินกาแฟไปแล้วแต่ว่ามันไม่อยู่ท้องแม่เราต้องหาอะไรกินต่ออีก ให้เราสักวัน <laughs> พายุเข้าฝนตกแรงมากเลย สู้ๆค่ะ มาไลฟ์มาไลฟ์เอาเอานาทีหน่อยได้กิน ออกแดดดี ค่ะเดี๋ยวจะทยอยเยี่ยมบ้านเด้อจ้ะ เห็นไหมคะ ลมแรงลมหนาว ที่มันบ่ายสองราคาบ่ายสอง ก็ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ขอบคุณอายายน้องแก๊ปแฟนเพจที่มาเปิดตาให้ยายแนนจากขอบคุณค่ะ